ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลมหลายชนิด พัดไปในอากาศ คือ ลมตะวันออกบ้าง ลมตะวันตกบ้าง ลมเหนือบ้าง ลมใต้บ้าง ลมมีธุลีบ้าง ลมไม่มีธุลีบ้าง ลมหนาวบ้าง ลมร้อนบ้าง ลมพัดเบาๆบ้าง ลมพัดแรงบ้าง แม้ฉันใด เมื่อภิกษุ เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8สติปัฏฐานสี่ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง สัมมัปปธานสี่ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง อิทธิบาทสี่ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง อินทรีย์ห้า ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง พละห้าย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง โพชฌงค์เจ็ด ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุ เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8อย่างไรเล่า สติปัฏฐานสี่จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง สัมมัปปธานสี่จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง อิทธิบาทสี่จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง อินทรีย์ห้า จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง พละห้า จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง โพชฌงค์เจ็ด จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญ สัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8อย่างนี้แล สติปัฏฐานสี่ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง สัมมัปปธานสี่ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง อิทธิบาทสี่ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง อินทรีย์ห้าย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง พละห้าย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง